กันที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่อยู่ที่เรื่องของการจัดการเรื่องไฟป่าหมอกควันครับแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมก็คือการกำจัดในสิ่งของที่เรียกว่าเป็นวัสดุเหลือใช้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเศษใบไม้ในพื้นที่เพื่อเป็นการลดต้นทุนเชื้อเพลิงในพื้นที่นะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการลดการเผาครับลดปัญหาหมอกควันไฟป่าโดยมีกิจกรรมที่ให้ประชาชนนี้นำใบไม้มาแลกกับไข่ไก่เพื่อเป็นการลดการเผาในพื้นที่ครับ ที่สวนป่าองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นายชลิตทิพย์คำนายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับชาวบ้านตำบลทาเหนือกวาดเก็บใบไม้แห้งนำมาใส่เสวียนใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะครับสำหรับต้นไม้ใหญ่พร้อมนำน้ำหมักมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านและเปิดเปิดโครงการชิงเก็บลดเผาให้ชาวบ้านเก็บใบไม้แห้งตามบ้านเรือนใส่กระสอบแล้วก็นำมาแลกกับไข่ไก่ซึ่งใบไม้แห้งหนึ่งกระสอบก็สามารถแลกไข่ไก่ได้สามฟองโดยสามารถนำไปแลกได้ที่บ้านของผู้นำชุมชนเพื่อเป็นการลดการเผาครับ
โอ้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีเลยนะคะใบไม้แลกไข่ค่ะท่านนายอำเภอแม่ออนเองนะคะท่านบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็พบผู้สูงอายุในพื้นที่แม่ออนป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งก็เชื่อว่าโครงการชิงเก็บลดเผาจะช่วยลดการเผาในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ลดจำนวนผู้ป่วยลงรวมทั้งลดจุดความร้อนในพื้นที่ลงอย่างน้อยร้อยละยี่สิบจากปีที่ผ่านมาค่ะทั้งนี้ถ้าดูในเรื่องของจุดความร้อนในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะก็พบการเผาป่าแบบกระจายในหลายอำเภอเหมือนกันค่ะมีจุดความร้อนมากถึง สี่สิบสี่ จุดด้วยกันค่ะ
ครับถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้บ้างในบางที่บางจุดก็ทำให้สถานการณ์อาจจะดูเหมือนจะเบาบางคลี่คลายลงแต่ก็ต้องจับตามองและยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ต่อไปอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าฤดูร้อนนั้นยังคงมีอีกยาวนานนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นภาคส่วนสำคัญนะคะ